แอดมินกลุ่มนี้ท่านเดียวที่ดูแลมามากกว่า8ปีแล้วนะครับ ก็ดูพระให้สมาชิกมาก็พอสมควรนะครับ เห็นทั้งพระแท้และพระเลียนแบบก็หลากหลายนะครับ ก็ในส่วนตัวก็มีพระเลียนแบบนะครับที่พวกคุณมีอยู่นะครับที่พวกคุณมีอยู่แล้วคิดว่าแท้นะครับ อันนี้ ก็มีนะครับผมก็เลย นำพระเก๊ตรงนั้นนะครับมา เป็นวัคซีนให้สมาชิกนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับวันนี้นำพระแท้กับพระเลียนแบบมาให้ดูประมาณ อย่างละ 4-5 องค์นะครับผมนะฮะเดี๋ยวให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวกลับกล้องกันนะครับ นี่ครับนี่คือ พระในนี้ก็จะมีทั้งพระแท้และพระเลียนแบบนะครับ ก็อย่างที่บอกว่ายิ่งมีราคามากขึ้นนะครับคนทำพระเลียนแบบนะครับเขาก็สามารถที่จะว่า ก๊อปรูปภาพนะฮะหรือว่าอะไรก็ตามที่เราเล่นหาประจำนะครับ หรือว่าอาจจะลงทุนซื้อพระแท้นะครับ ไปศึกษามวลสารนะครับแล้วก็ไปทำนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาทำไม่ได้นะครับก็คือ เขาเรียกว่าถึงมวลสารจะใกล้เคียงนะครับแต่ก็ยังมีจุดที่เราสังเกตได้นะครับ อย่างเช่นองค์นี้นะครับ สมาชิกนะครับมองว่าแท้หรือเก๊ครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ศึกษาก็อันนี้คือไม่อยากให้ยาวนะครับ เฉลยเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่ได้เข้ามาศึกษานะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ๆก็อาจจะมองว่าแท้นะครับ แต่จริงๆแล้วองค์นี้เป็นพระเลียนแบบนะครับ เป็นพระเลียนแบบ ที่ทำเลียนแบบพิมพ์นิยม A นะครับผม เอาของแท้มาเทียบให้ดูนะครับลักษณะของแท้อันนี้ของแท้นะครับอันนี้ของเลียนแบบ เรามาดูกันเป็นจุดๆนะครับว่าข้อแตกต่างเนี่ยมันต่างกันตรงไหนนะครับ อันนี้ผมนำตะกรุดนะครับทั้งหมด อันนี้เป็น17ดอกนะครับตะกรุด17ดอกนะครับหายากนะครับ สิ่งที่ต่างกันนะครับมาดูด้านหน้าก่อนนะครับสิ่งแรกเลยนะครับเราจะชี้เป็นจุดๆให้ดูเลยนะครับ ชี้เป็นจุดๆให้ดูเลยนะครับคุณจะได้เห็นภาพนะครับ เอาแบบละเอียดนะครับ สำหรับบางคนที่ไม่ชำนาญนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วครับคุณเพิ่งเข้ามาศึกษานะคุณไม่มีพระแท้นะฮะพระเก๊นะครับมาเปรียบเทียบคุณก็จะไม่รู้ สิ่งแรกที่คุณต้องดูนะครับสังเกตโมลีนะครับ โมลีของพระเก๊นี่จะ ค่อนข้างใหญ่นะครับเห็นไหมครับ ใหญ่มากนะครับนี่ของแท้นะครับจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับ